สวัสดีครับอยู่กับผมเกกระดัมอีกเช่นเคยนะครับก็อยู่ในเกม Naruto Shinobi Collection อีกเช่นเคยนะครับอยู่กับตู้ ตัวใหม่อย่างโตแอนโตนะคิซึนะหรือเปล่าก็ไม่เชิงเอ็นบุหรือเปล่าก็ไม่ใช่ ก็อย่างที่บอกไปในคลิปแปล skill นะก็เนื่องจากมันเป็นทั้ง คิซึนะเหมือนผสมเอ็นบุแต่ว่าความสามารถในการที่วิวัฒนาการไปขั้น9ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างเดิมสักอย่าง ยกเว้นแค่แต่ตัวละครเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าตัวนี้มันคือคิซึนะจริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นคิซึบุ <laughs> ไม่รู้ก็มั่วไป <laughs> เดี๋ยวสุ่มเช็ค rate ก่อนนะ ID นี้ก็แค่ ID ดองเพชรไปทำคลิปเฉยๆนะครับไม่ได้มี การเติมหรือว่าการซื้อ ID มาใดๆนะ ก็แค่เล่นและสะสมไว้ทำกับบางตู้ที่ว่า rate มันโหดเหี้ยมขนาดนี้นะครับก็เลยต้องมีสัก10 กว่า multi ในการยืนยันนะครับก็สุ่มทีละ50เพชรเนาะ กับตู้ที่ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ตัวคิตินัสมันก็ rate ประมาณนี้หมดแหละถ้ามันมาใหม่อ่ะเหมือนอย่างตัวคาคาชิอ่ะมันก็ออกยากนะ เอาตรงๆอ่ะนอกจากคุณจะมีบุญบารมีและดวงอันแก่งกล้าขาแข็งนะครับ ส่วนรีวิว skill ผมไม่กดรีวิวนะก็เนื่องจากทำคลิปไอ้ตัวดู skill อ่ะไม่ดูนะเนื่องจากว่าทำคลิปรีวิว skill ไปแล้วก็น่าจะเห็น skill คร่าวๆเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับก็ ช่างมัน วันนี้เราจะมาท้าพิสูจน์ให้ดูเลย rate เนี่ยอะไรอันนี้ rate เท่าไหร่ rate 2 rate 3 rate 4 rate 5 rate 6สูงสุดคือ rate 6 rate ที่ผมเชื่อว่า rate ดักเกิดชัดๆจะเป็นเล่นฮอนเล่นแอลก็คือดักบอลแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดหรอกมันจะได้เกิดอยู่เนี่ย กี่ตัว9ตัวนี้แหละ <laughs> โอ้ย late game เอาอย่างนี้ก่อนนะตอนเนี้ย ตู้นี้ผมหวังแค่ โตะฮิยาตะแล้วก็โตะแอนโตะเท่านั้นนะไอ้ต่ำกว่านี้มาผมไม่นับเลยนะคือต่อให้มันเก่งหรือมันใช้ได้ผมก็ไม่สนนะ อันนี้แค่จะมาทำคลิปเชิงเช็ค rate นะ ไม่ได้ว่ามาหาตัวเก่งหรืออะไรนะให้อุ๊ย จะบอกนะว่าบ่นๆด่าๆไปจะออกมาแต่ตู้แรกเลยงั้นเหรอ ก็จะให้เห็นเลยนะครับว่าตู้มันสุดแสนจะโหดเหี้ยมอำมหิตขนาดไหนกับความ นี่แหละตัวดักเกิดอีกหนึ่งตัวนะไอโตะ ตัวโบราณโบราณเลยเนี่ย กี่ปีแล้วก็ไม่รู้3 4ถึงเปล่าวะหรือ5ไม่รู้ มันจะหลองกี่ปีก็ลืมแล้วนั่นแหละไอตัวเมื่อกี้ก็โคตรจะโบราณเลย นะโตไอร่าง ที่เป็นจิตใจชั่วป่ะตอนที่มันไปเกาะคิลบีมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย พยายามชวนคุยไป ไม่ให้ความเกลือมันครอบงำนะ เนี่ยมีลุงไปคุณผู้ชมก็เชื่อไหมแม่งก็ออกวนอยู่แต่ไอ้9ตัวล่างแหละไอ้เปอร์เซ็นต์สูงๆกันน่ะ มันตู้ดักเกิดเนี่ย ไอ้นาโตะภาคเดอะลาสไอ้ตัวการ์ดธรรมดาเนี่ยนะไม่ใช่โตะแอนทิเนตะเนี่ยนะ โอ้โหเทน
<laughs>
ความเกลือที่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับ โอ้ยเดี๋ยว พักแป๊บหนึ่ง เอ้ยเลทมันก็นะ 0.8 ถ้าเป็นตู้อื่นตู้คาคาชิเด็ดและตู้ตัวอื่นก็โอกาสมันน่าจะออกมั่งเลยวะ 0.8 แต่อันนี้คือ 0.8 มันแย่งตั้งกี่ตัว โอ้โห10 ตัวได้ไหมอะแย่งกันอะแย่งกันออกอะเกือบๆอะ โอ้โหไอเลทตัวล่าง 95% ผู้ชมผมถามจริงเหอะ ผมไม่แปลกใจเลยที่ไอดีหลักผมจะไม่ได้อะไรเลยอะจริงๆ พูดดูมันออกดิอะ โอ้ออกอย่างนี้ตายเถอะ ดักเกิดอีกหนึ่งตัว เฮ้ย โอ้โห เจ๊เกี่ยวอะไรกับมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตู้นี่เหรอ ออกมาทำเพื่อ โอ้โถเอ้ย เซ็งเซ็งเซ็งเมื่อกี้เลท3มันอะ เขายาออกมาได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว ก็รู้แหละไอ้ตัวพวกนั้นน่ะมันตัวการที่เราฮีโร่6ดาว7ดาวมันอยู่ทุกตู้แต่แบบ คุณเจ๊ไม่ได้อยู่ในเลทนี่ เสนอออกมาเสนอหน้าออกมาทำเพื่อ ไอ สิมอลติคุณผู้ชมว่าจะได้ทั้งตัวไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าโอ้กบตัวนึง ในขนาดตอนแรกกบมั่งตั้ง ยกมาทั้งหมู่บ้านนะหมู่บ้านกบเลยนะมันยังไม่มีอะไรเลยอะคุณผู้ชมดูแค่ไอ้นาโตะล่างจิตใจชั่วตัวเดียว โอ้ เนี่ย ดักเกิดจริงๆตู้เนี่ย ใครจะว่าดีก็ดีเหอะตัวละครอะต่อให้ skill มันก็ ดีแหละในมุมมองผมอะคิซึนะมาใหม่ดีหมดทุกตัวแหละ แต่แค่ถ้ามองตาม meta จริงๆนะ meta ตอนไอโหมดซาสึเกะที่จบไปได้ 2-3 วันที่ผ่านมานะ ผมว่ายังไงคาคาชิก็น่าเล่นมากกว่านะ ในมุมมองผมอะคาคาชิ and โอบิโตะนะ แป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวเป็นลองเนี่ยเทียบตาม อันนี้ ตามที่คนเขานิยมใช้มากที่สุดอะเนี่ย คาคาชิ and โอบิโตะ แล้วก็ไอตัวใหม่ก็อยู่อันดับ9ก็ถือว่าโอเคอยู่นะในบรรดาตัวมาใหม่ก็ติดอันดับใหม่2ตัวเลยคือซาสึเกะ กับโตแอนโตะนะคิซึนะแล้วก็ตัวธรรมดา อุ้ย เกะมันก็เก่งอยู่แล้วนะในมุมมองผมอะอยากได้มันก็นะสุ่มไม่ได้ไม่เป็นไรเสียดายรอเท่เลย แล้วก็เนี่ยดูจากพวกอันดับที่เขาทำไว้สูงๆนะครับเนี่ย ใช้หมดอะตัวที่พูดมาโตแอนโตซาสึเกะคาคาชิโอบิโตะแต่ที่เน้นย้ำก็คือว่าทุกบ้านทุกไอดีที่เขาเล่นเก็บคะแนนกันเนี่ย4 ล้าน 5 ล้าน 7 ล้านเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมว่า อย่างต่ำๆต้องมีคาคาชิหรือซาสึเกะใหม่บ้านละตัวเลยนะครับต่อให้เขาไม่มีไอโตแอนโตนะทำไมนับไออันดับหนึ่งนะ เขาก็ผ่านเขาก็ขึ้นกันได้สบายเนี่ยแต่หลักๆเน้นย้ำที่ คากาชิ and โอบิโตะแล้วก็ซาสึเกะใหม่นะเน้นอยู่แค่นั้นน่ะ เนี่ยเอาคุณดูมาดิคุณลองไล่ตามดูตามผมอะมีบ้านไหนที่มันไม่มีคากาชิ and โอบิโตะบ้างไอ้ซาสึเกะบางบ้านอย่างบ้านเนี้ยไม่มีก็ อาจจะฟุกไม่ได้สุ่มไม่ได้อะไรอย่างงี้ไงแต่คือ หลักๆอ่ะเขาเน้นย้ำคือคากาชิ and โอบิโตะนะครับ ในมุมมองผมก็เลยมองว่า หรือคากาชิ and โอบิโตะตัวมัน จะเก่งกว่าโตะ and โตะก็ไม่รู้ เพราะว่าหรือเป็นเรื่องด้วยว่าตัวมันออกมาใหม่อัตราการออกอัตราในการได้มันเลยยากหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะตัวมันใหม่ด้วยไง เฮ้ยพูดเสร็จแล้วก็ ผจญภัยกับเกลือในมหาสมุทรต่อนะครับ เฮ้ยเกลือจริง โอ้ย เลท 0.8 นะครับเอามาตัวนึงแต่ก็ ไม่ เอ้ยคิดนะตัวนึงครับคุณผู้ชมต่อให้ผมอยากจะนับแค่ไอตัวแห่งนี้หน้าตาก็เถอะแต่ว่าในบรรดา3ตัวคิดนะบนก็มีไอเกแอนโตตัวตั้งแต่ต้น ตัวคิดนะแรกเลยมั้งไม่ใช่ตัวต้นปี โอ้โหเขาเยอะมากเนี่ย ตัวต้นปีที่ผ่านมาถ้าที่ผมจะได้ก็คือซาสึเกะ and อิเทจินะคิดนะ ส่วนไอเกะ and โตนี่มันตัวเมื่อปีที่แล้วเนาะคิดนะไอคิดนะตัวแรกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย เมื่อกี้ rate เท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้ rate 5นะคุณผู้ชม ไอตัวที่เหลือก็เป็นของแถมไปโอ้เลข2ตัวเดี๋ยว rate 5นี่ครับ 10% อ๋อ เฮ้ย rate 5ทำไม rate ดูดี เดี๋ยว นะ ทำไม rate 5มัน rate มาดูดีกว่า rate 6วะ What the อยากจะด่าครับไม่กล้าด่าเต็มปากโอ้เดี๋ยว rate เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไม rate 5มันดูดีจังอะ โอ้อัตราการออกอย่างต่ำเลยเดี๋ยว rate 6โอ้โห my god โอ้โห โอ้ยมีเพชรเยอะไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ตัวดีเนี่ย ถ้า rate มันยัง โอ้โห500เพชรกูศูนย์เปล่าแน่เลยวะ <laughs> โดนดักเกิดหมดมัลติแน่เลยดูทรงกันนะ ก็ว่าเอ๊ะทำไมเมื่อกี้มันออกดีนะพูดถึงว่าออกอีฮีโร่7ดาวตัวหนึ่งแล้วก็คิตานะตัวหนึ่งก็ว่าอยู่อะเอ๊ะ ทำไม rate มันดูดีเนาะ ก็นึกว่าฟุกอ๋อไม่ใช่หรอก rate 5มันอ้าวคุณผู้ชมนับอีกหนึ่งตัวแล้วกัน โอ้ไอฮินาตะนะคิตานะมา2ตัวแล้วนะไม่ซ้ำสักตัวเลย คุณผู้ชม คิตานะ3ตัว <laughs> เฮ้ย เรทมันจะเชื่อถือไม่ได้วะ <laughs> เอ้ย คิซึนะ3ตัวเลยงั้นเหรอ บักกันนะ โดนดักเกิดเป็นหนึ่งมัลติโอ้ย เราผ่านไปราวๆ300กว่าเพชร300เพชรพอดีเลย6 multi นะครับก็ ถ้าในมองในมุมมองผมนะ300เพชรได้ประมาณนี้ผมว่าไม่น่าเกลียดนะแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าไม่ใช่ ID ที่ผมดองเพชรทิ้งไว้เนี่ยถ้าเป็น ID ที่แบบเล่นๆอยู่อะเราก็ต้องสุ่มหาตัวใหม่มาเพื่อจะเอามาหมุนเล่นตลอดใช่ไหมถ้าใครจะมีเพชรมาสุ่มถึง multi ที่6วะกูถามหน่อยนอกจากกูจะเป็นพวกสายเติมหนักๆนะ ต่อให้คุณเติมหมดเป็นเงินไทยจริงๆก็ 3,000 กว่าบาทกับ 4,000 คุณก็ได้แค่100กว่าเพชร180กว่าเพชรไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ตัวโตแอนโตหรือคิสนัทแถวบน4ตัวเลยนะ หรือต่อให้มันแถมซองมันก็เถอะ ในซองแม่งก็รวมไปด้วย เกลือและไอโอดีนเต็มไปหมดเลยนะครับพูดถึงว่า แต่บ่นๆไปก็ถึงจะบ่นมันไปแต่ multi ที่6ออก <laughs> ก็บ่นมากไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผิดต่อ late game เอา แล้วก็มาลุ้นเลยดีกว่าว่าถ้าสมมติส่งไปอีกจะครบทุก multi จะได้ คิสนะตัวไหนมาปลดเส้นทางเพิ่มสักทางอะไรอย่างนี้ไหม หรือจะได้ตัวดักเกิดอย่างนี้เต็มไปหมด เฮ้ย เหนื่อยใจว่ะ คุเรไน อาซึมะมาทั้งผัวทั้งเมียคุชินะตัวประจำเดือน บอกงี้ก่อนนะจริงๆอ่ะตัวที่มันมาประจำเดือนอ่ะทุกตัวไอ้ทุกๆเดือนอ่ะที่มันได้แบบได้รับการ อัปเกรดมาให้สามารถปลดเส้นทางได้อย่างไอ้รอบนี้เป็นคุชินะใช่ไหมเดือนนี้ จริงๆผมก็อยากทำรีวิวแบบจริงๆนะ skill แล้วก็ passive แล้วก็อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวประจำเดือนแล้วมันสามารถเอาไอ้หยดไอ้เหรียญเงินไอ้เหรียญลุ้งอ่ะแลกได้เดี๋ยว เนี่ย ใช่ป่ะ อ้าวยังแลกไม่ได้เหรอ อ๋อต้องผ่านเดือนนั้นมาก่อน ก็คือผมก็อยากทำรีวิว skill นะแต่ประเด็นมันติดตรงที่ผมมองว่า มันทำมาผมกลัวเสียให้หินแดงเปล่าๆหินแดงในการข้ามขีดจำกัดนะไอ้ปลดเส้นทางอ่ะเพราะว่า เท่าที่เห็นมาใน arena PVP หรือว่าโหมดสเตเกียไม่เห็นมีคนใช้คุชินะเลยนะ อย่างรอบก่อนที่ว่าเป็น มินาโตะไอ้มินาโตะที่มันชนมือกับนาโตะผมก็ยังไม่มีคนใช้เลยอ่ะ มีแค่ไอโตะตัวเมื่อเดือนก่อนนู้นนะที่มันยังติดอันดับในสเกตอยู่นะถ้าผู้ชมมองดีๆที่ผมให้ดูตอนอันดับอะ ตักเกิดไปอีกหนึ่งตัวมึงอีกแล้วเหรอ แต่เหมือน multi แรกนะครับคุณผู้ชมมองในมุมมองแบบกลับกันอะเฮ้ยเดี๋ยว multi แรกก็กบมาเป็นฝูงมึงก็ออกมาตัวเดียวอีก เดี๋ยว เหมือนกันใช่ไหมนั่นไงคือถามจริงเหอะ กบมาเป็นทั้งหมู่บ้านกบเพื่อมึงคนเดียวเนี่ยนะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนใช้ตัวนี้อยู่โปรดคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่ามันโหดยังไงทำไมไม่ถึงแบบถึงขนาดต้องไปเอากบทั้งหมู่บ้านเพื่อแม่งคนเดียวเนี่ยมันเก่งตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหตัวตั้งแต่ปีชาติปางก่อนนู้นน่ะนี่กบตัวเดียวจะ rate ก็วนๆเลยนะเพราะมัน rate 6แล้วมันก็ตันอยู่แค่เนี้ยถ้าว่าสมมุติว่ามันมีถึง rate 10อะผมเชื่อว่าผมน่าจะได้อีกสักตัวหนึ่ง คิซนะกู โอ้คุชินะแก แต่ก็อย่าแปลกใจนะครับทุกๆตู้โอ้โหกูกำลังจะพูดว่ามันต้องมีคุชินะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาถี่อย่างนี้ โอ้ยเก็บ ก็ เหนื่อยใจว่ะ บอกตรงๆเหนื่อยใจมากเลย เอ้ย เดี๋ยวนะมันมี rate อะไรพิเศษด้วยหรอมันขึ้นเนี่ย rate 10บอกหรืออะไรอ่ะ แต่ในนี้มันก็ไม่มีอะนี่ เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะครับแต่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยกรอบของผมนะเนี่ยมันคือว่าสุ่ม10รอบ โอกาสอะไรอ่ะ 7.6% 7 ดาวตัวไหนไม่รู้ 76.10% เฮ้ย เอาเป็นเล่นเลย ตัวไหนวะ เหมือน นี่อันนี้ป่ะ มีโอกาสออกไอโตะ 7.6% เลยเหรอ ผมไม่ได้แปลส่วนนี้มานะ เฮ้ยเจ๋งดิเจ๋งดิ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องคุชินะต่อกันนิดนึงนะก็คืออย่างที่เห็นว่ามันเป็นเดือน ตอนนี้ตัวที่ได้รับการแบบ อัปเกรดมาเป็นตัวแจกประจำเดือนของ part รายเดือนนะก็คุชินะ อ๋อมันไม่ได้อยู่ใน rate ไอ้นี่แล้ววะ rate 6มันดูไม่ได้แล้ววะคุณผู้ชม แต่ก็คือยังไงอะทุกตู้อะมันก็ต้องมีคุชินะร่างเนี้ยเสริมเข้ามา ก็เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ rate เนี้ย rate 2อะ มันมาตลอดเลยไอ้คุชินะเนี่ย เนี่ยนะ rate 2เฮ้ย ไปสุ่มต่อแล้วกันพูดไปท้อใจไป ไหนอะ 7.6% ไหนอะ 76.10% อะไรอะเฮ้ย ต้องมานะพูดถึงว่า มันเขียนซะดิบซะดีอย่างนั้นอะ พี่สุดนาดอ้าวคุณผู้ชม ผลหนึ่งเส้นทาง ดีดองเพชรมันต้องมีประโยชน์อย่างนี้นะครับทำรีวิว ค่อยน่าเชื่อถือหน่อยเกมดีนะครับเกมดี <laughs> แม่งตั้ง หมดไปตั้งเท่าไหร่วะ500 เพชรถ้วน500 เพชรถ้วนเน้นย้ำนะครับได้คิสนะมา4ตัวได้ตบแอนตบมา2ตัว แม่งเอ้ยเกมดี multi สุดท้ายนะครับแต่ผมอาจจะสุ่มอีก multi หนึ่งนะเดี๋ยวต้องไปแลกเหรียญทองกับเหรียญลุงในร้านค้า Exchange ร้านค้า Exchange ก่อนนะ เดี๋ยวแล้วกลับมาสุ่มต่ออีกทีแล้วกัน ส่วนตอนนี้ก็ขอดูตัวดักเกิดอีกตัวนี้ก่อน ดักเกิดแล้วอะ โอ้โห ไม่ใช่ตัวดักเกิดแต่ก็ ไม่ได้อยู่ใน rate ด้วย <laughs> rate เอาจริงๆนะผมมองว่า rate เกมนี้มันเชื่อได้หรือวะ จริงๆนะในมุมมองผมอะ ผู้ชมคิดว่ายังไงมันเชื่อถือได้ไหมเนี่ย มาได้ไงวะ มัน rate ยังไงของมันวะคือหน้าตู้แต่ออกตัวที่ไม่มีในหน้าตู้ แปลกจริง ก็เดี๋ยวแลกเลยแล้วกันเมื่อกี้สุ่มไปตั้ง585เพชรนะครับได้เหรียญลงมาเท่าไหร่ โอ้ 1,100 เหรียญ ถ้าสุ่มตอนช่วงวันเกิดนาโตะเลยจะคุ้มกว่าครับเพราะว่ามันจะได้ไอตัวพอเราใช้การสุ่ม50เพชรตรงเราตรงนี้จะคูณ7มั้งในช่วงวัน10เดือน10นะที่ผมเห็นนะแต่มันแค่วันเดียวไง แล้วก็ผมยังไม่ เพชรมันจะไม่พอขนาดนี้เท่าที่จะมาสุ่มได้ขนาดนี้นะครับ โอ้66เพชรเดี๋ยวขอย่อย แต่ ขอพูดเน้นย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่การ เสกหรือการเติมหรือว่าการซื้อ ID มานะผมทำของผมเพื่อที่จะแค่รีวิวการสุ่มตู้นะว่า rate มันขนาดไหนนะไอ้พวก ID ดองผมเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้ทำอะไรนะเอาแค่มาไว้สุ่ม ให้ดู rate ของตู้นั้นๆที่ผมต้องการจะสุ่มนะ เฮ้ย พูดถึงก็เสียดายนะคุณผู้ชม เฮ้ย ID นี้มันก็ ตัวปลดทาง2ตัวนะโตเอโต ที่ผมเสียดายก็คือว่า ไอ้เจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวนะ ตัวนี้ นี่คุณผู้ชมซอง15ในการ15ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรดีคูปองแล้วกันคูปองสำหรับการสุ่ม1ตู้ สุ่มไป15ครั้งก็จะได้ไอซองเนี้ย ซองที่มันรวมคิตนาครบเลยนะครับคิตนา6ตัว6ตัวครบที่โอ้โห อ่ะเนี่ยผมสุ่มได้อีกรอบนึงก็12นะ แต่ rate เห็นไหมครับว่า rate มันอยู่ที่ล็อกที่ rate 10แล้วนะไอ้ 76% กับไอ้ 7.6% สำหรับ นาโตะใหม่ครับตัว7ดาวอื่นๆนะในความคิดผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไอ้โตแอนโตอ่ะอาจจะ rate 7.6% บวกกับ7ดาวตัวเก่าๆ ไม่7ดาวที่มันมีโอกาสออกมันน่าจะ 76% นะครับคุณผู้ชมอ้อย คุณนึกว่า7ดาว <laughs> นึกว่า7ดาวตัวพิเศษออกมาแบบกำลังพูดไงแล้วแบบออกมาให้ขัดจังหวะดีใจเขา ผมไหลเลยนะ ผมมองว่า มันมาครบครับ มันครบครับผมก็เลยจะบอกว่ามันไม่ออกมันออกคิสนาร์ 4ตัวบน ออกหมดเลยครับคุณผู้ชม จ้า ดีครับดีครับ แต่แลกกับ <laughs> การที่ต้องเสียไป630เพชรได้630เพชรเพราะว่าสุ่มไป13ครั้งนะครับเห็นไหมมันเขียนอยู่นะครับเนี่ย13ครั้ง13ครั้งอ่ะคุณผู้ชม <laughs> เถื่อนจัดว่าตู้เนี้ย ก็เนี่ยมาดูคร่าวๆนะได้แล้วมั่งโอ้โหไง ครบ เดี๋ยวล็อกก่อนนะครับ นี่ เอาตรงๆนะคุณผู้ชมใจผมก็อยากแจกนะไอดีเนี้ยแต่ว่า เฮ้ย ถูกมันล่อตาล่อใจผมเกินว่ะ เชี่ยคิดจะมา4ตัวแล้วคุณผู้ชม <laughs> ขาดแค่โตะอันนี้โตะกับไอ คาคาชิแอนเกะอ๋อ ไม่ไอตู้นี้ไม่คิดนะไม่ครบนี่หว่ามันขาดคาคาชิโอบิโตะตัวคิดนะเมื่อรอบก่อน ผมก็พูดผิดขออภัยนะ ไม่ครบนี่หว่า ตัวมันใหม่จัดนะมันเลยยังไม่เอาลงตู้ ไม่ผิดนะเกมไม่ผิดนะเอากันนี่นะครับเดี๋ยวดูใหม่รอบหนึ่งนะแป๊บหนึ่งลืมผมขออภัยจริงนะผมก็พูดสัมภาษณ์ไป พูดยังไม่ทันดูให้ดีก่อนก็มี4ตัว อ่ะฮะในตู้แต่ถ้าเป็นในซองที่มันสามารถแลกได้มันก็จะมี ตัว เกะ and ซากุระเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ โต and มินาโตะนะที่ไม่ได้อยู่ในตู้แต่มันสามารถมีโอกาสออกถ้าเกิดเรามีไอ้คูปองในการสุ่มครบ15คูปองนะนี่ครับ ตามนี้นะ ถ้าเรามีคูปองครบ15คูปองนะครับตามนี้ครับผมมีแค่12นะก็จะสามารถแลกไอ้ตัวนี้ได้นะฮะ ส่วนตัวอื่นก็ ไม่ค่อยน่าสนแล้วมีก็20แหละรู้สึกเหมือนจะดีเดี๋ยวนะเน็ตไม่โหลด ไอตัวซอง20รู้สึกจะรวมแต่ตัวฮีโร่6ดาวถึง7ดาวขึ้น หมดเลยใช่ป่ะโอ้ไม่น่าใช่วะ ไม่ใช่วะอ๋อไอซอง20นี้เป็นซองของไอตัวตู้ใหม่นะอย่าง รวมตัวเก่ง แต่ว่ามันไม่ค่อย ออกใน rate ตู้มั้งหรือยังไงไม่รู้นะไอพวก ชิซุยฮินาตะ7ดาวเนี่ย ตัวประมาณสักกลางปีได้แล้วก็ตัวค่อนข้างใหม่ก็เนี่ยก็รวมเทมาริกาอาระ โอบิโตะด้วยนะครับแล้วก็อื่นๆนะพวกนารูโตะเพนมาดาระอะไรก็ดีนะครับตู้เนี้ยเดี๋ยวทำสุ่มรีวิวอีกทีนะตัวเนี้ยผมก็สนใจนะเนื่องจากว่ามันสุ่มถูกมันสุ่มทีละ30แล้วก็ไป40 30 40 50น่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ ส่วน ก็ถ้าถามว่า ถ้าคุณมีเพชรประมาณผมว่าเขาแนะนำที่จะสุ่มนะ เพราะสามารถปลดเส้นทางนาโตะแอนโตะ ได้ตัวหนึ่งเลยนะจาก rate ที่มันออกจริงๆนะไม่ใช่ว่าผมพูดมั่วนะ มันสังกัดอะไรไม่ใช่สังกัดโคโนฮะเนี่ย ก็ถ้าเล่นก็ต้องมีโตะไอ้พวกโตะ เกะนี่น่าจะนับปะวะโตะเกะนะครับ โตะฮินาตะก็เป็นโคโนฮะทั้งคู่กันนะครับ เดี๋ยวเป็นโมสุเกะ ไอ้เกะก็โคโนฮะแล้วนี่หว่า เอาก็เนี่ย ก็ถ้าเล่นมาถ้าสมมติได้ประมาณผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นผู้นำเลย lead โคโนฮะเพิ่มความเร็ว 300% แล้วก็เพิ่มความเสียหายของ skill 200% ใช่ปะวะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้ไอ้ที่ผมรีวิว skill ไปอ่ะ ถ้าสงสัยเรื่องนี้ก็กลับไปดูใน ไอ้รีวิว skill ด้วยนะเดี๋ยวผมพูดผิดไปผม ใช่ป่าวะมันเป็นของร่างไหนวะ น่าจะใช่แหละมั้งเพิ่มความเสียหาย 200% อ่ะ ก็นี่แหละครับได้ประมาณนี้เล่นได้อ๋ออันนี้1 2 3ถ้าเล่นโหมดธรรมดาก็ประมาณ3เนี่ยเอาลงบนได้พร้อมกันเลยไปหาด่านฟาร์มอาวุธเทนๆเอานะครับ แล้วก็ไปเล่นด่านกิจกรรมของตัวละครใหม่นะเอาอุปกรณ์ใหม่ของโตแอนโต มานะครับอุปกรณ์ก็ถือว่าดีนะรอบนี้ยังไม่ได้ทำแปล skill ความสามารถอุปกรณ์นะเดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะครับ ก็เอาโตเนี่ยไปเล่นอีกตัวหนึ่งก็ได้ถ้าสมมติลงโหมดสเตเกียเพราะว่าเป็นโคโนฮะนะครับเนี่ย นอกนั้นเหรอโคโนฮะก็ได้แหละครับตามแต่ตัวที่คุณผู้ชมมีนะแต่ถ้าสมมติผมเล่นผมก็น่าจะได้ประมาณนี้นะ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตู้โตแอนโตมหาจะ ดีขนาดนี้นะครับ <laughs> ดีสำหรับคนที่มีเพชรระดับ500 up นะผมขอเน้นย้ำว่า500 up นะครับหรือไม่ก็คุณผู้ชมแค่มีเพชรประมาณ250อะ แล้วก็สวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนต่อเกมนะครับว่า <laughs> มึงออกให้กูสิวะ ประมาณ250เพชรขึ้นน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่า rate มันค่อนข้างที่จะดูดีอ่ะเอาตามตรงๆนะ rate ไอตัวดักเกิดเนี่ยก็น้อยกว่าตัวดักเกิดเนี่ยก็จะน้อยกว่า rate 6หน่อยนะถ้า rate 6นี่ก็คือ ไม่ต้องสืบแล้วครับตัวดักเกิดแม่งดักเกิดจริงๆก็สำหรับการรีวิวตู้โตแอนโตใหม่วันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะ ได้เห็นเวลา YouTube แจ้งเตือนนะครับว่าผมลงคลิปอะไรใหม่ๆไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับ สวัสดีครับ
どにもないどうにもないどこにも見当たらない心君といる時は。